แล้วถ้าคดีมีมูลเขาก็สามารถถามผู้กองธรรมนัสในสภาได้ สามารถแถลงข่าวได้ให้สัมภาษณ์พี่สรยุทธ์ได้เพราะอะไรเพราะมันมีมูล มาจากข่าวต่างประเทศแหล่งข่าวสำนักข่าวไม่ใช่เล็กๆลองเข้าไปใน Google นะพิมพ์ครับว่าเบนสมิธพิมพ์เลย นะครับพิมพ์เลยครับ นะครับเนี่ย ข่าว นะครับพิมพ์เลยครับ นะครับเนี่ย เห็นไหมเบนสมิธโอ้โห บานเลยข่าวนะครับ เห็นนะบานเลยข่าวเกี่ยวกับเบนสมิธบานเลยนะครับบานเลยครับเยอะแยะไปหมด นะครับนี่นะบานเต็มไปหมดเลยครับเยอะแยะครับ นะครับเนี่ยนะมีเลยเบนสมิธคือใครสายสัมพันธ์อะไรต่างโอ้เยอะแยะไปหมดเลยส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จไม่รู้ว่าแต่มันมีข่าว นะครับมันมีข่าวครับ นะครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ยข่าวเยอะแยะ นะครับเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารังสิมันต์โรมเขามีที่มาที่ไปในการที่จะตั้งกระทู้ถามผู้กองธรรมนัสในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ที่ไปพบปะอะไรพูดคุยกับเบนสมิธเนี่ยจริงไหมมีภาพมีอะไรต่างๆมันมีหลักฐานนะไม่ใช่ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาถามเนี่ย สามารถทำได้ ถ้าถามผมส่วนตัวไม่มีความผิดเลยยิ่งการพูดในสภาผู้แทนราษฎรมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง มีเอกสิทธิ์ครับอ้าวเราเปิดรัฐธรรมนูญนะ นะครับเดี๋ยวดูนะเอาเราต้องเข้า Google เลย เอกสิทธิ์คุ้มครองสสในสภามาตรา ครับ เข้าไปดูครับ มาตรา124รัฐธรรมนูญสสจะกล่าวข้อเท็จจริงแสดงความคิดเห็น นะครับนะถือเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดจะนำไปฟ้องร้องไม่ได้ครับ นะยกเว้นไม่คุ้มครองหากมีการถ่ายทอดสด นะครับและคำพูดนั้นปรากฏนอกรัฐสภาจนเข้าข่ายความผิดอาญาหรือละเมิดสิทธิทางแพ่งของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือสสนะครับอันนี้อยู่ในมาตรา124เพราะนั้นเนี่ยเราเข้าไปใน AI หาความรู้ เราจะได้รู้ว่ารังสิมันต์โรมเนี่ย เป็นสสที่ เขาเรียกอะไร นะ ไม่เสียดายภาษีแล้วกัน เลือกมาแล้วไม่เสียดายภาษีเนี่ยเงินเดือนเดือนละประมาณแสนกว่าบาทลูกน้องอีก8คนผู้ช่วย ไม่เสียดายภาษีทำหน้าที่ เป็นตัวแทนประชาชนถามผู้กองธรรมนัสว่าการพบปะกับเบนสมิธ การไปถ่ายรูปและมีอดีตนายกทักษิณเนี่ยไปนั่งอยู่ด้วยนะไปทำอะไรกันไปกินกาแฟไปทำบุญหรืออะไรความสัมพันธ์สนิทแค่ไหนเพราะว่านายคนนี้มีรายงานข่าวว่า นะครับเกี่ยวข้องแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆเรื่องสแกมเมอร์อะไรที่เขาพูดในสภาเนี่ย มีเอกสิทธิ์คุ้มครองเพราะมันมีที่มาที่ไปมีมูล แต่ นะครับรังสิมันต์โรมก็ถามผู้กองในสภาว่าเขาไม่ได้บอกว่าผู้กองธรรมนัสนั้นเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เพียงแต่ก็ถามว่าไปพบปะกับพวกเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อท่าน เป็นถึงรัฐมนตรี เขาอยากจะให้อธิบายแล้วก็ความเป็นมาของคุณเบนสมิธ ไปรู้จักเขาได้ยังไงไปทำอะไรกันเรือยอชต์ตั้ง 6-7 ลำเนี่ยเป็นของใคร นะครับ แล้วก็นายกทักษิณไปทำอะไร ทำไมไปรู้จักกับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้มีข่าวในต่างประเทศว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือไม่อย่างไรอะไรต่างนี่มันมีข่าวมีอะไรต่างเนี่ยแล้วไปพบปะกันได้เขาถาม นะครับซึ่งก็ทำได้นะครับและก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 124 เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่เป็น FC พี่เดทั้งหลายเนี่ย FC ลุงเดเนี่ย เข้า AI เข้า Google เราจะได้รู้ อ๋อ ทำไมโรมเขากล้าก็เพราะอะไรเพราะเขาทำหน้าที่สส เขากินเงินเดือนกินภาษีประชาชนเขาก็ต้องมาทำให้มันคุ้มค่าประชาชนเลือกเขามาแล้ว เขารับเดือนละแสนกว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ เขาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเขาต้องค้านจริงๆเอาจริงเอาจังอันไหนมีมูลมีอะไรต่างๆประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์เพราะคอลเซ็นเตอร์แม่งหลอกลวงประชาชนนะครับข้อมูลตำรวจไซเบอร์ที่ผมทราบเนี่ยวันละ100 ล้านเนี่ย เงินของผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าเนี่ย โดนหลอกไปวันละ100 ล้าน นะครับปีละเป็นแสนแสนล้านเพราะนั้นไอ้เรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามไทยกับเขมรเลยนะครับ ทุกวันเนี่ยที่ฮุนเซนทะเลาะกับไทยแม่งมีเรื่องเดียวคือเรื่องสแกมเมอร์ เพราะอะไร เพราะทหารไทยไปปิดด่านทหารไทยกำลังจะล้อมรั้วเนี่ยมันก็ทำให้การทำมาหารับประทานของฮุนเซนเนี่ยลำบาก มันเป็นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องเดียวเลยปกติไทยเขมรไม่เคยมีเรื่องอะไรแม่งทะเลาะกันเรื่องเดียวก็คือนะครับเรื่องสแกมเมอร์เพราะนั้นรังสิมันต์โรมเนี่ย เขากล้าถามคนอื่นไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่าผู้กองธรรมนัสแกบอกว่าใครที่วิจารณ์แกเสียหายใส่ร้ายแกเนี่ยแกใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแก แจ้งความฟ้องร้องไปตั้ง200กว่าคดีคนก็กลัวต้องไปกินข้าวเย็นที่อะไรอะพะเยา นะ และช่วงหลังๆนี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ไปกินข้าวเย็นที่ อะไรอะ นราธิวาสนะครับ นะครับแกให้ไปกินข้าวเย็นไกลคนก็ไม่กล้าแต่เราต้องชื่นชมที่ว่ารังสิมันต์โรมเนี่ย นะครับเขาเป็นคนกล้ารังสิมันต์โรมวิโรจน์สสไอเนี่ยคนพวกนี้ผมนับถือน้ำใจนะเขายอม นะครับทำหน้าที่แล้วก็ต้องต่อสู้กับอะไรต่างๆ เรื่องการเมืองเรื่องเขาพร้อมจะสู้นะครับ พร้อมติดคุกเพื่อชาติ หมิ่นประมาทเพื่อชาติผมอยากจะใช้คำนี้นะครับว่านะอยากจะฝากไปถึงน้องโรมนะเขาเรียกหมิ่นเพื่อชาติ นะครับต้องใช้คำนี้เลยหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับนะไอ้ก็เหมือนกันก็โดนไปนะโดน นะครับชื่ออะไรพี่สุชาติฟ้องไปหนึ่งคดี นะว่าไปหมิ่นพี่สุชาติเราต้องกล้าประเทศชาติมันต้องมีคนกล้าพร้อมติดคุกเพื่อชาติ พร้อมหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับเอาไปตัดคลิปเลยนะหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับ เราต้องกล้าครับ นะครับเราเป็นสส เราไม่ใช่เป็นลูกจ้าง นะครับลูกจ้างของพรรคการเมืองบางพรรคนี่แหละรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนเดือนละแสนรับเงินเดือนจากทางพรรคอีกเดือนละ200,000เท่าที่ผมทราบมานะเดือนละ 3-4 แสนไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างในพรรค พรรคเขาสั่งอะไรก็ตามนั้นเราเข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับ มาใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์แต่รังสิมันต์โรมวิโรจน์สสไอพวกนี้เนี่ยเขาก็พร้อมติดคุกเพื่อชาติหมิ่นประมาทเพื่อชาติ มันจะได้เปิดโปง นะครับนะถ้ามันมีพยานหลักฐานมีข้อมูลมีที่มาที่ไปไม่มีความผิดหรอกครับรังสิมันต์โรมโดนกี่คดีแล้วศาลยกฟ้องหมด ไม่ว่าจะคดีสวทรงเอก็ยกคดีอะไรต่างๆพวกอะไรต่างๆฟ้องร้องยกหมดเพราะมันคือการทำหน้าที่ นะครับการสอบถามไปยังผู้กองธรรมนัสเนี่ยถามผมสามารถทำได้และก็ไม่มีใครกล่าวหาผู้กองเลย นะครับไม่มีเลยนะครับ เหมือนกับอะไรคุณติ่งเวิร์กพอยต์นี่ก็โดนผู้กองฟ้องมั้งถ้าจะจำไม่ผิดนะผมดูในข่าวเขาบอกว่ารู้สึกว่าโดนฟ้องกันหมิ่นประมาทไปวิจารณ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรการย้ายพรรคหรืออะไรนะครับก็โดนฟ้องนะก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไปถ้ามันมีมูลความจริงสื่อมวลชนก็สามารถนำเสนอได้ นะครับถ้าเป็นสื่อมวลชนเนี่ยให้ไปดูฎีกาที่ 12411/57 นะศาลฎีกาบอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนำเสนอข่าวได้ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ แล้วก็เป็นนะและเป็นการนำเสนอข่าวโดยสุจริตไม่มีความผิดครับ อ้างมาตรา329วงเล็บ3ฎีกาที่ 12411/57 ไปเปิดหาดูเอา พี่เดเนี่ยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทุกคนแต่ถึงอย่างไรต้องให้ความเป็นธรรมกับ คุณเบนสมิธ ให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัสว่าเขามีสิทธิ์ในการจะฟ้อง แต่คุณโรมรังสิมันก็มีสิทธิ์ในการจะถาม เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนและก็การตรวจสอบกับการใส่ร้ายนั้นมันเส้นบางๆ นะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัสให้ความเป็นธรรมกับใครนี่เบนสมิธ นะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณโรม ทุกคนต่างทำหน้าที่ฮะ การตรวจสอบกับการใส่ร้ายเส้นบางๆ นะครับนะครับเข้าใจนะ นะครับ แล้วก็คำพิพากษาฎีกาที่ 141/69/2557 นะครับ ถ้า นะการนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีเจตนากลั่นแกล้ง นะครับมีที่มาที่ไปนะครับ นะไม่ใช่ว่าใช้สื่อเป็นการทำลาย ชื่อเสียงบุคคลอื่นอันนี้ไม่ได้ถ้าเป็นการใช้สื่อทำลายชื่อเสียงบุคคลอื่นเนี่ยไม่ได้ฎีกาที่ 14169/57 ไม่มีมูลความจริงเลยเป็นการกลั่นแกล้งใส่ร้ายเขาอันนี้ก็มีความผิดนะครับเนี่ยคำพิพากษาฎีกานะเข้าใจนะ แต่ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ถ้ามีมูล ไม่ต้องกลัวครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะครับไม่ต้องกลัวเลยครับ นะครับสามารถนำสืบได้มาตรา330ของกฎหมายอาญานำสืบเลยเช่น นะยกตัวอย่าง คำพิพากษาฎีกาที่ 283/2479 กล่าวหาเกี่ยวกับสสทุจริตการเลือกตั้ง นะการปฏิบัติหน้าที่ นะกล่าวหากำนันประพฤติทุจริตได้นะครับฎีกาที่ 935/2478 กล่าวหาตำรวจรีดไถรับสินบนพิสูจน์ได้ฎีกาที่ 1362/14 พฤติกรรมชั่วร้ายของสจ นะครับพฤติกรรม ชั่วร้ายขณะเป็นตำรวจพิสูจน์ได้ฎีกาที่ 7435/41 พฤติกรรมนักการเมืองเจ้าที่ของรัฐเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ นะครับไม่ถือเป็นเรื่องส่วนตัวพิสูจน์แล้วประชาชนได้ประโยชน์นะครับยกเว้นโทษฎีกาที่ 7435/2541 พฤติกรรมของนักการเมืองสมมุติว่า เฮ้ยดูแล้วไปพบปะกับ นะเจ้าพ่อสแกมเมอร์สมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมตินะเป็นเรื่องสมมติถ้าเราบอกว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็มาฟ้องเรา นะครับนะครับไม่ต้องมาล่อซื้อพี่เดนะผมเนี่ยเป็นคนไม่ใช่ควายบางคนก็บอกโอ้ยพี่เดยืนยันไปเลยแน่จริงยืนยันเลย นะท่านก็ยืนยันไปสิครับท่านจะได้เป็นจำเลยผมไม่ได้โง่ ผมเรียนจบกฎหมายมาจบเนติบัณฑิตเพราะนั้นผมต้องให้ความรู้พี่น้องประชาชนเรา พูดแต่เพียงว่าสมมติ คือไม่ได้ยืนยันไม่ได้ยืนยันก็จบแล้วเราไม่มีความผิดนะ